ทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอานนท์ศักดิ์วรวิทย์อาจารย์ประจำคณะสถิติประยุกต์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้านะฮะโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวครับระบุว่าการที่พรรคก้าวไกลดิ้นรนจะนิรโทษกรรมทางการเมืองโดยรวมคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองเข้าไปด้วยนั้นคนที่จะได้รับผลประโยชน์มากที่สุดก็คือนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเพราะว่านายธนาธรเนี่ยมีคดีอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองวัคซีนพระราชทานใครได้ใครเสียอยู่และนายธนาธรได้แพ้คดีในศาลฎีกามาตรายี่สิบพรบคอมพิวเตอร์ปิดกั้นคลิปวัคซีนพระราชทานใครได้ใครเสียเพราะศาลฎีกาท่านพิพากษาว่าคลิปดังกล่าวเนี่ยเป็นภัยต่อความมั่นคงและเป็นภัยต่อสถาบันให้ปิดกั้นอีกทั้งพรบนิรโทษกรรมดังกล่าวเนี่ยหากออกมาได้สำเร็จจะมีผลย้อนหลังเพราะกฎหมายออกใหม่เนี่ยจะมีผลย้อนหลังในทางที่เป็นคุณกับจำเลยนายธนาธรจะรอดจากคุกไม่ต้องหนีคดีดังนั้นเราจึงได้เห็นนายชัยธวัฒน์ตุลาธนเดินสายไปได้กราบคารวะหลวงปู่พุทธอิสระที่วัดอ้อน้อยเพื่อขอให้ช่วยเหลือเรื่องนี้แต่หลวงปู่พุทธอิสระไม่ตอบรับครับทางด้านดรสุพนัสอภิญญาณครับหรือดรนิวก็ได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเช่นกันครับระบุว่าประชาชนปกติทั่วไปไม่มีใครเดือดร้อนเพราะหนึ่งหนึ่งสองจะมีแต่คนที่ตกเป็นเหยื่อของการชี้นำทางความคิดเท่านั้นที่เดือดร้อนแทนที่จะโทษม หนึ่งหนึ่งสอง ไปโทษพรรคการเมืองกับเครือข่ายตัวปารีสที่อยู่เบื้องหลังด้อมส้มสามนิ้วคอยหลอกใช้คนรุ่นใหม่เป็นเครื่องมือทำผิดติดคุกติดตารางแทนตัวเองดีกว่าไหมอีกทั้งดรนิวครับยังระบุไว้อีกว่าได้ข่าวว่านายชัยธวัฒน์เดินสายขอเสียงสนับสนุนพรบนิรโทษกรรมไปทั่วโดยอ้างว่าที่รวมหนึ่งหนึ่งสองด้วยเพราะเป็นความหวังของกองเชียร์ที่เชื่อว่าพรรคก้าวไกลจะกล้าชนแม้กระทั่งม หนึ่งหนึ่งสอง ฟังแล้วจะอ้วกแตกแต่กรณีสสคุกคามในพรรคตัวเองกว่าจะชนได้พรรคเกือบพังพินาศต้องเอาตัวรอดด้วยก้าวไกลการละครครับ